สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ อ่า สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Sword of convallaria นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงด่านไม่ผ่านทำยังไงนะครับ อาวุธรุ้งหาจากไหนบ้างนี่คนถามเยอะนะครับว่าการอัพห้าดาวแบบสายฟรีสายเติมน้อยสามารถทำได้ไหม อ่าเดี๋ยวเรามาพูดในส่วนด่านไม่ผ่านใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้ด่านบีไม่ไม่มีด่านไหนไม่ผ่านนะ มีจะมีคือติดแค่เลเวลอย่างเดียวอะเนี่ย เนี่ยมันเล่นไม่ได้ครับ ต้องยี่สิบเก้าอะ แต่คืออันนี้แชร์เทคนิคคือถ้าไม่ผ่านจริงก็ไปทำอะไรครับ ไปทำตัวละครครับผม อ่าทำตัวละครครับก็อย่างเช่นไปหาอาวุธลุงอ่าไปหาเกาะลุงนะครับ เพราะว่ามันจะได้ stat ที่เยอะกว่าเนี่ยมาเห็นเจ้าดานทาเลียนหมีเห็นไหม attack ไปพันหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของลุงนะครับ เอ๊ะนี่มัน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 ได้จากอีเวนต์มั้งถ้าหมีพูดผิดขออภัยนะจำไม่ได้ไอตาที่สามแต่อาวุธลุงเดี๋ยวจะบอกวิธีหานะครับ ได้จาก quest เนี่ยแหละ เออ แค่เพื่อนๆได้มาใส่ครบสามชิ้น แล้วก็ใส่ stat ให้ตรงอย่างเออดัตทาเลียนก็ควรจะเป็นในส่วน P Attack นะครับนะแปดเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยอ่า อันนี้ก็เป็นในส่วน P Attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์ When Attack for Highland นะครับ Critical เอ่อ Increase ก็คือมันมีโอกาสติดคีบ่อยกว่าเดิมเยอะประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์นะ เท่าที่หมีใส่กับไม่ใส่ต่างกันนะครับ อ่านี่พี่สามเปอร์เซ็นต์ damage with single target action อ๋อโจมตีเป้าหมายเป้าเดียวนะแรงขึ้นประมาณนี้ แล้วก็ไม่ใช่ว่าทำแค่ตัวเดียวครับ ควรทำทุกตัวเลยที่เป็น damage อย่างเมอร์เมอร์ริวก็ควรจะอัดให้หนักๆไปเลยครับ นี่ของลุงสามสิบอย่างเงี้ย นี่แล้วก็ใส่ M Attack ด้วยนะครับ จะได้บวกกันเยอะแต่ off สองมันเป็น P Attack อันนี้มีรีไหมเนี่ย สงสัยไม่มีแน่เลยว่ะเกมเนี้ยนะ อ่าอ๋ออันนี้สำคัญอีกอย่างข้อหนึ่งก็คืออันนี้ครับ การอัพ อาร์ เค อันนี้มีเคยแปะเอ่อวิธีอัพให้ตรงสายไปสองคลิปแล้วเพื่อนๆลองไปเปิดดูแล้วกันเนาะ เกมนี้อัพผิดไม่ได้นะ อัพผิดแล้วมันต้องไปเติมเงินอย่างเดียวเลยไอไอตัวเนี้ยไอตัวอ่าสำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UGPHONE นะครับ สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย สามารถเล่น สิบ เกมพร้อมกันสบายเลยครับ อ่า ต่อไปในเรื่องราคานะครับ UVIP จะอยู่ที่วันละ สิบ บาทต่อวันนะครับ ต่อไปในส่วน GVIP จะอยู่ที่วันละ สิบสอง บาทต่อวัน ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ สามสิบ วันกับ เก้าสิบ วัน ซึ่งราคาจะอยู่ที่ UVIP สี่ร้อยหกสิบห้า บาท เหลือ สองร้อยแปดสิบห้า บาท แล้วก็ GVIP เหลือ ห้าร้อยสี่สิบ บาท เหลือ สามร้อยยี่สิบ บาทครับ ราคาตามในรูปเลยครับ ตอนนี้ถูกมากอ่าอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ จะมีส่วนลดด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี สี่ ชั่วโมงครับ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด เจ็ด วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับฟ้าเนี่ย ตัวนั้นไม่แนะนำให้อัพผิดนะครับอ่ะเดี๋ยวมีแปะอีกคลิปหนึ่งแล้วกันอ่ะเผื่อเผื่อเผื่อผู้เล่นไม่ได้ดูคลิปเก่านะครับอ่ะ ปิ๊งปิ๊งปิ๊งอันนี้รวมทุกตัวเลยนะรวมทุกตัวนะครับอันนี้หวังดีนะเพราะว่าถ้าผู้เล่นไปอัพผิดนี่ซวยนะครับต้องเก็บไว้นะครับอ่ะต่อไปเป็นส่วนอีนานันก็เหมือนกันควรอัพเลเวลอ่ะเออ อาร์ เค ให้เต็มมันจะเล่นง่ายกว่าเดิมมากครับ เราก็ควรเน้น M Attack นะครับอีนานันจะอยู่ในการเอ่อฮิวแรงไม่แรงอยู่ที่ M Attack นะครับ แล้วเป็นไม่ได้หาของลุงให้นางก็ดีแต่ถ้ามีของลุงก่อนช่วงแรกเอาไว้ให้ตัว damage ตัวแบกอย่างเมอริว อย่างเบริวใส่ดีกว่าหรือว่านัทเลียนก็ได้ครับแล้วก็ถ้ามีของเหลือก็ให้อีนานันใส่เพราะว่ามันเป็นตัว sup ก็ไม่ควรตายยากอ่ะต่อไปมาท่านะครับก็มีก็ใส่ตามนี้เลยก็มันก็ไม่ได้แบกอะไรมากมายคือส่วนใหญ่หน้าที่น้องเอามาแบบมายืนรับตีนซะมากกว่าแล้วก็ตายอะไรอย่างเงี้ย อ่ะกอเลียนนี่ได้ทั้ง tank damage แล้วก็มี แอล อี หมูปลาธง buff ค่อนข้างดีนะครับอันนี้หมีก็ของมันน้อยเนาะแต่ว่าหาเอ่อตาลุงให้ใส่ไปก่อนประมาณนี้แต่ว่าไม่ ผงไม่มีนะเดี๋ยวไว้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน คือตัวแบกจริงๆคือเมคือเมเมริวกับเดทเทเลียนแล้วก็เป็นในส่วนอีนานันซะมากกว่าที่มีเห็นนะนะ อ่ะก็อย่างที่บอกครับถ้าไม่ผ่านจริงก็ พยายามอัพตัวละครถ้าเกิดมันไม่ได้จริงก็มานี่เลยครับนี่ talent เนี่ยครับ นี่มาหาอัพเลเวลครับ memory อ่าเวล weapon คือหาอาวุธอ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตบอกก่อนอาวุธเกมนี้หาหาได้ตอนผ่านด่านสามหนึ่งมันจะเปิดครับสำหรับคนที่ยังไม่มีอาวุธดีๆก็สามารถมาฟาร์มได้ต้องผ่านด่านสามหนึ่งนะอ่าต่อไปเป็นในส่วน เอ่อหาเศษนะครับหาเศษหาจากไหนนะครับนี่เดี๋ยวมีแปะข้อมูลให้ดูด้วยนะครับนี่ memory ครับวันนึงจะลงได้รอบนึงนะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆปลดถึงห้องสี่แล้วมันจะได้เยอะครับ มันจะได้เยอะกว่าห้องหนึ่งกับห้องสองมันจะอัพห้าดาวง่ายประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมีให้ดูนะครับข้อมูลก็คืออัพ อัพดาวต่อไปคือไซส์ยี่สิบเศษหกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบเศษนะครับก็อย่างที่บอกเกมนี้หลักๆคือให้เปิดตัวให้ได้แล้วก็หาเศษเก็บไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ครบเกมนี้ค่อนข้างดีอย่างน้อยก็เก็บเศษอัพดาวได้นะครับผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยก็หาตัวขอให้ได้ตัวหนึ่งแค่นี้พอแล้วจบ คือจริงเกมนี้หมีมองว่าแค่ขอมีตัวหลักๆคีย์หลักสักสามมหาเทพแค่นี้ก็เล่นจบได้หมดแล้วครับจริงๆแล้วเราก็เก็บเอ่อฟาร์มไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดาวก็ตันห้าดาวนะครับอืมไม่ต่างกับสุลต่านเท่าไหร่แต่สุลต่านเขาจะอัดของเล่นหนักกว่าเราเยอะประมาณนี้นะ อ่าต่อไปเป็นอ่าถ้าเกิดด่านไม่ผ่านก็อย่างที่หมีบอกครับก็มาฟาร์มอาวุธฟาร์มของฟาร์มผงอัพให้มาสามสิบให้หมดแล้วก็ไปเล่นใหม่แค่นั้นเองครับ แล้วก็ต่อไปการผ่านไม่ผ่านด่านอาจจะเป็นในส่วนการจัดทีมที่เพื่อนๆอาจจะไม่ balance บางคนมีเห็นแบบลงห้าตัวเป็นโจมตีหมดเลยไม่ได้นะเกมนี้สาย sup สำคัญนะครับถ้าเป็นไปได้ควรจะต้องมีอีนานันถ้าเล่นมันจะง่ายมากแต่ถ้าไม่มีก็เอาไปในส่วนแองเจิลครับซื้อตรงนี้ได้เลยราคาของน้องแค่ค่าตัว ถูกกว่าค่าแรงไทยอีกซะอีกนะเนี่ย ค่าตัวน้องถูกครับนี่หกสิบเพชรเองนะครับสามารถซื้อมาจับจองได้ รู้สึกว่าจะฮิวหนักกว่าอีนานันอีกแต่อีนานันครอบคลุมจักรวาลกว่าเยอะนะครับแค่นั้นเอง อ่ามีอ่านอยู่นะครับตอนนี้ อ่าต่อไปเป็นในส่วนอาวุธลุงแล้วนะครับการอัพห้าดาวหมีพูดไปแล้ว <laughs> โอเค จานไหนมีฟาร์มวุธพูดไปแล้วเออส่วนฟาร์มวุธลุงมันต้องรอตอนสี่สิบขึ้นไปนะครับเดี๋ยวจะมีด่านสุดท้ายฟาร์มนะเออแต่จริงๆตอนนี้มันมีวิธีหาเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำให้นะครับ อาวุธลุงไปที่หอกันเลยแต่หมียังไม่ได้ไปต่อยไต่หอเลยนะยังไม่มีเวลาเล่นเลยหมี <laughs> หมีทำหลายเกมมากเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะทำไกด์มีคนขอห้าสี่ห้าห้าสี่หนึ่งอะไรพวกนี้เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปทำตอนนี้ยังไม่มีเวลาเล่นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอเนี่ยอัดอัดคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวว่าจะไปลงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ลงหอกันเลยครับ นี่ Tower of Conquest นะครับอันนี้จะมันมีแจกตอนสาม สามห้าหรือเปล่าวะแล้วก็มีชั้นบนๆไปเรื่อยอันนี้เพื่อนๆควรลงหาครับ อันดับแรกเลยนะเราไปก็เป็นในส่วน เวโพนี่เห็นเขาบอกบอกว่าอันสุดท้ายมันแจกลุงนะอันนี้หมีก็ไม่รู้ว่าหมียังไม่ถึงไง เนี่ยหมียังไม่ถึงนะครับแต่คิดว่าน่าจะใช่แหละเอออันสุดท้ายเนี่ย ต่อไปเป็นในส่วน mission นะครับ mission แล้วก็เติม pass เติม pass จริงๆเกมนี้เติม pass ไปคุ้มมากนะเติมประมาณแค่สี่ร้อยกว่าบาทเองได้อาวุธลุงสองชิ้นนะเอาไปเล่นง่ายกว่าเยอะครับ นะต่อไปเป็นในส่วน quest ตรงนี้นะครับวันนี้หมีก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกัน <laughs> ยังไม่ค่อยมีเวลากดเลยแต่เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวค่อยไปทำนะครับ Clear all state difficult หรือว่าสิเดี๋ยวค่อยไปทำตอนนี้ยังไม่ว่างอ่าเห็นไหมนี่เลื่อนมาเราก็จะได้อาวุธลุงครับที่เอ่อ โวยาเป็น เมเมโต้สามนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมมาทำตรงนี้ได้นะครับอาวุธลุงเนาะเราก็จะมีแจกตัวละครใหม่ๆเพียบนะครับตัวละครเนื้อเรื่องอ่ะเห็นนะมีแจกโอ้อาวุธลุงเพียบเนี่ยแค่เพื่อนๆพยายามทำมาตรงนี้ได้ก็โอ้โหสบายแล้วครับประมาณนี้ อ่าต่อไปเป็นในส่วนการเติม pass นะอันนี้งบประมาณสี่ร้อยกว่าไม่ไม่ไม่รู้หมีเติมเองหมีเติมถูกอ่ะ เนี่ยมันจะได้อาวุธลุงหนึ่งก็คือดาบของเอ่อไดทาเลียนครับไดทาเลียนหนึ่งแล้วก็ตอนห้าตอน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 สามสิบดิเออเฮ้ยสามสิบ สามห้าป่ะ เออตอนสามห้าครับมันจะมีให้เลือกอาวุธก็อันนี้หมีแนะนำนะเติม pass คุ้มมาเติมผ่าน Elastic Shop ได้นะครับคุ้มตรงนี้ว่ามันจะได้ดาบลุงเอ่อ ดาบลุงมาอันนึงหมีก็ให้ดาบทาเลียนใส่แล้วก็ เปิดกล่องอันนี้หมีก็จะเลือกไม้เท้าก็ให้เมอร์ริวแค่นี้เราได้สองตัวแบกจบเกมไปแล้ว จริงๆนะเอาแค่นี้จริงๆถ้าเกิดใครอยากผ่านง่ายๆก็ซื้ออาวุธลุงช่วงนี้ไปครับมันจะมันจะโคตรแบบ ฟินเล่ๆเลยนะสบายมากยิงทีเดียวตายหมดอะ อ่าด่านหอ event mission ฟาร์ม หมดแล้วมั้งเนี่ย อ๋อต่อไปเป็นในส่วนไอ้นี้ด้วยครับสุดท้ายแล้วอันนี้แต่ว่าหมีก็ไม่มีเวลาทำคือหมีทำสิบกว่าเกมไงถ้าเกิดหมีเล่นเกมเดียวป่านป่านนี้หมีคงแบบ คงน่าจะคงน่าจะไปไกลกว่านี้เยอะมากแหละแต่ไม่เป็นไรครับเรามาช่วยผู้เล่นไปก่อนแล้วกันนะครับประมาณนี้ เอออย่าค้างดิพี่ชาย ทำกิจกรรมเนี่ยครับ มันจะมีให้ทำกิจกรรมไปเลยมันจะมีแจก โอ้โหอาวุธลุงเพียบเลยครับที่นี่นะ เพราะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมมาทำด้วยนะครับ มันจะมีแจกของโอ้โหอัพตัวอัพอะไรเยอะมาก อันนี้เป็น mission ใช้กุญแจนะ มันมันไม่ได้ใช้สตีน่านะสตีน่าไปอยู่ข้างนอกประมาณนี้นะครับ เอ๊ไม่น่ามีแล้วมั้งด่านหอ event mission ฟาร์มเออครบหมดแล้ว แต่ถ้าเกิดดูส่วนตัวถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเล่นง่ายเลยมีแนะนำเติม part เลยได้ได้อาวุธลุงมาสองอันจบจริงๆง่ายมาก เกมจะง่ายไปเลยเว้ย แต่ถ้าเกิดสายฟรีก็ผ่านหอครับ แล้วก็เออลงตรงนี้แค่นั้นเองทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้ประมาณนี้นะครับ สายฟรีเล่นได้แน่นอนเต็มนี้ แต่สายฟรีอาจจะต้องแบบหาตัวได้แบกให้ได้สักสองสามตัวมันจะง่ายเลยครับ นี่ไม่รู้ว่ามีอันนี้ไม่รู้ไม่รู้มีเติม part มีได้ดาบอันเนี้ยเออแล้วก็บวกสามสิบโอ้โหฟาดทีเดียวตายหมด แล้วก็เดี๋ยวพอ part สามห้าก็มาเรื่องในส่วนอาวุธเมอร์ริวจบแล้วครับ เอ้ยเบต้องเรียกเบริวดิเออเดี๋ยวสาวกด่ากูอีกชิบหาย แต่เกมนี้พูดจริงๆ ชื่อไทยมันก็แปลไปอีกชื่อนึงอังกฤษก็อีกชื่อนึงแบบเออ <laughs> อันนี้ก็งงๆเหมือนไม่รู้จะอ่านไม่รู้ว่าจะอ่านยังไงให้มันตรงใจแฟนคลับทั้งหลายนะ อ่านี่มีสรุปหมดเรียบร้อยนะครับ ไม่ผ่านด่านต้องทำไง แล้วก็อาวุธลุงหาจากไหนนะครับ แล้วก็การอัพดาวฟรีทำยังไง แล้วก็เอาเอ่ออาวุธลุงหาจากที่ไหนบ้าง อันนี้หมีบอกจากที่หมีรู้มาหมดแล้วอ่าเปิดผู้เล่นอยากให้หมีทำไกด์เดี๋ยวเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับอ่าไกด์ต่อไปหมีจะลงเป็นผ่านผ่านหอแล้วนะ ตอนนี้มีคนขอมา สี่ หนึ่ง ห้า สี่ ห้า ห้า มีใครขอด่านอะไรอีกไหม ถ้ามีใครขอด่านอะไรมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกครับจะได้รวมอัลบั้มทีเดียวเลยได้จะได้เอาแบบเอาไปช่วยเหลือผู้เล่นด้วยนะครับ ประมาณนี้อ่าขอให้คนเล่นเกม Sword of convallaria อย่างมีความสุขนะครับอ่าแล้วเจอกันนะครับ